ถ้าไม่ทำงานก็กินแต่น้ำข้าวเถอะ ถ้าอยากกินข้าวก็ไปไถนาเองโน่น
เจริญพร
เฮ้ย
พฤติกรรมของท่านช่างน่าเลื่อมใสยิ่งนัก ผู้หญิงคนนั้นหยาบคายใส่ท่าน แต่ท่านยังให้พรนาง ท่านคือแบบอย่างของความสงบ
ไม่ใช่ตัวข้าหรอก แต่เป็นอาจารย์ของข้าต่างหาก
อาจารย์ของท่านเป็นใคร
พุทธะแห่งสักยะ
ท่านช่วยสอนความหนักแน่นให้แก่ข้าได้ไหม
ให้ข้าสอนเหรอ ตอนนี้ข้ายังเรียนจากเขาอยู่เลย เขาบอกข้าให้เดินทางสายกลาง ทุกข์หรือสุขก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าหากเราเดินทางสายกลาง
แล้วทางสายกลางอยู่ตรงไหน
ท่านอาจารย์บอกว่าทางสายกลางอยู่ในตัวของทุกคน แค่ปลุกมันขึ้นมา ทุกคนจะได้รับมัน นี่คือประตูแห่งความรู้สูงสุด ทุกชีวิตที่เกิดบนโลก ล้วนเกิดขึ้นจากความจริงนั้น เราปรากฏตัวขึ้นจากธาตุ และเราก็หายไปกลับเป็นธาตุเหมือนเดิม
เขาอธิบายความจริงได้อย่างง่ายดายไม่น่าเชื่อ ท่านบอกข้าอีกสิ
พุทธะพูดถึงประสบการณ์ของเขา ความจริงอันนิรันดร์มีอยู่ในทุกชีวิต เพราะอย่างนั้นเราถึงได้พนมมือและกราบไหว้ มันไม่ใช่ขนบนิยมโดยทั่วไป มันแสดงความจริงอันนิรันดร์ในตัวข้า ตระหนักถึงความจริงอันนิรันดร์ในตัวเจ้าไม่ว่าเจ้าจะรู้หรือไม่ก็ตาม
อาจารย์ของท่านจะรับข้าเป็นศิษย์หรือไม่
แน่นอน
ข้าจะไปพบกับอาจารย์ของท่านเดี๋ยวนี้นักบุญแห่งสากยะ
อืม
โมคคัลลานะ โมคคัลลานะ ข้าเจอคนที่เราตามหาแล้วพุทธะแห่งสักยะ พุทธะแห่งสักยะ เขาบอกว่ามีประตูความรู้อันนิรันดร์อยู่ในเราทุกคน เขาสัมผัสมันด้วยตัวเอง เขาไม่ได้ทำตามคนอื่น เขาพูดถึงประสบการณ์ตัวเอง
แล้วเราจะมัวรออะไรล่ะไปเถอะรีบไปพบเขาเร็ว
ทุกคน พวกเราจะฝึกฝนกันต่อ และไปหาพุทธะแห่งสักยะ เพื่อรับความจริงอันนิรันดร์
ท่าทางของเจ้ามันเหมือนกับได้รับบางอย่างที่พิเศษมาก็ไม่ปานเลยทีเดียว เราจะไปกับเจ้าด้วย
ใช่เราจะไปด้วยด้วย
ใช่ใช่เราจะไปกับเจ้าด้วยนะ
จะไปด้วย ถ้าเราไปกันหมดก็จะไม่เหลือลูกศิษย์ในอาสมนะ
มันต้องมีทางสิ ก่อนอื่นเราควรจะ ไปขออนุญาตจากอาจารย์ก่อน แล้วเขาว่ายังไงค่อยทำตามที่เขาบอกนะ ตกลงไหมไปเถอะ รีบไปกัน
พวกเจ้ารออยู่ที่นี่นะ
คารวะท่านอาจารย์
คารวะท่านอาจารย์
พวกเจ้ามากันพร้อมหน้า มีอะไรพิเศษเหรอ
ท่านอาจารย์ พุทธะแห่งสักยะ มาที่เมืองมคธ เรารู้สึกว่าเขา จะช่วยพวกเราไถ่บาปได้ ถ้าท่านอนุญาตแล้วก็ เราจะไปที่พักของเขา
ใช่เราจะไปด้วยอ่ะ
ใช่แล้วเราจะไปด้วยเราจะ
ใช่เราจะไป
เราจะไปด้วยอ่ะ
ไป
ด้วย ไปกันหมดเลยเหรอ ข้าอยากจะให้เจ้ากับโมคคัลลานะเป็นธุระจัดการเรื่องของอาสม และทำตามที่เห็นสมควร ตัวข้าน่ะไม่มีปัญหาหรอก
ท่านอาจารย์ เมื่อเราออกจากบ้านมา โปรดอย่ารั้งเราไว้กับอาสมแห่งนี้เลย เราจะฝึกจิตวิญญาณ กับพุทธะแห่งสักยะ เราตั้งใจดีแล้ว
อืม งั้นก็ได้ ไปค้นหาความรู้อันนิรันดร์เถิด ข้าขออวยพรพวกเจ้าทุกคน
เขา คือสารีบุตร เขาคือโมคคัลลานะ เป็นศิษย์ของสัญชยมุนี พวกเขาอยากบวชเป็นภิกษุ พวกเขาจึงพาเพื่อนมาด้วย
พวกเจ้ามากันหมด ท่านสัญชัยมุนีคงเจ็บปวดมาก
เขาอนุญาตให้พวกเรามาเอง
เขาช่างใจกว้างยิ่งนะ
พวกเราไม่มี ดวงตาวิเศษ เรารู้ข่าวการมาถึงของท่าน รู้สึกว่าท่าน จะช่วยไถ่บาปให้เราได้
เราได้เห็นท่าน แล้วรู้ว่าพบเป้าหมายของชีวิตแล้ว อย่าปฏิเสธเราเลย ได้โปรดเมตตาเราด้วย
ในเมื่อพวกเจ้า เริ่มก้าวแรกมาแล้ว ข้าก็จะ นำทางเจ้าไปสู่เส้นทางเส้นนี้เอง
อ๋อ
อ๋อ